ทีเด็ดเม็ดเดียวงวดนี้รัฐบาลไทยเดียวเก้าแปดแปดเก้าเดียวเจอกันดาวอังคาร เจอกันที่บ้านอาจารย์แซม วันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเจอกัน รอ เก้าแปดหมื่น
ครับ ครับ
แปดเก้าหมื่นแค่นั้น
ครับ
ล่างอย่างเดียว
ครับ ฟันธงนี่
ทำไมอาจารย์ไม่ซื้อเองซื้ออยู่แต่ไม่บอกลูกศิษย์
ครับ
<laughs> เออมันหาได้แค่นี้ทำยังไง
ครับก็คือตัวนี้นี่
หาลอตเตอรี่ได้แค่นี้เนาะ
เพราะว่ามันเห็นนิมิตนะนี่มันเป็นอย่างนี้นี่
ครับ
แปดเก้าหกใช่ไหมมันเรียงอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยมันเรียงลงมา มันเรียงลงไอ้แล้วแต่ว่าแปดเก้าว่าอะไรวะเลขมันจะออกทั้งล่างทั้งบน
อืม ครับ
ล่างก็ออกเก้าแปดบนออกเก้าหกมึงอะไรวะเก้ามันอะไรมันจะมานักหนาอาจารย์พูดในฝัน
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้พูดในนิมิต
ครับ
ค่ะ
เออ มันเห็นในนิมิตมันบอกมันมีความรู้สึกว่าเอียงเหล็กก็ดีมาก
อืม อืม
เก่าทั้งล่างทั้งบนมา
อืม
แต่คืออาจารย์ก็ วันวันนี้ก็ยังยืนยันคำเดิมมั่นใจคำเดิมก็คือเก้าแปด
เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าแปดแปดเก้าที่ชอบมาก
ค่ะ
ครับ ชอบนั่นเห็นไหมอาจารย์ก็ยังยืนยันคำเดิมมั่นใจคำเดิมนะครับคุณผู้ชมเอฟซีเด้อ
ก็คือเก้าแปด ซื้อเอาเลย
ครับ
ไม่ต้องพูดมากไม่ต้อง
ครับ เจ็บคอ
เจ็บข้อลำหลีลำไร
เรียนอะไรครับคุณผู้ชมอ่า
เออ วัดไป
ครับ
ครับ
วัดเข้าไปเลย วัดก็คือวัดบอกเงี้ย
ครับ
อย่าไปซื้อหลายตัวถ้าซื้อหลายตัวไม่ได้อะไร
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวละซื้อหลายตัวหมดมา
บ่ได้ทุนมันสิว่าอีก
เป็น แมนอย่าไปหลายใจซื้อหวยวัดไปเลยเหมือนอาจารย์
<laughs> ครับ
งวดเมื่อกี้เห็นไหมวัดเจ็ดเก้าไปเลย
ครับ
ครับ
ออกก็คือออก
ครับ
ไม่ออกก็คือไม่ออกแค่นั้นแต่ออกก็คือ
ครับ
รวยเลยใช่ไหม
รวยเลยครับ
ค่ะ
งวดนี้รัฐบาลไทยสิบหกมีนาคม
ครับ
วัดไปเลยเก้าแปด
ครับ
เก้าแปด
ครับ
เข็นเข็น
แขนแขนเน้นเน้น
เก้าแปด แขน
เนื้อเนื้อ
ตัวนี้ ตอนนี้เนื้อเนื้อ
นะครับ
ค่ะ
อ่ะ
เพราะอาจารย์มั่นใจ
ครับ
ครับ
ลูกศิษย์คนไหนที่มือบอลไปหยิบก่อนอาจารย์เดี๋ยวเถอะ
แปดเก้า
เก้า
โค้ง
แปดเก้า
แปด
สุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วอาจารย์ฟันธงให้แล้ว
แปด
อืม
นะครับ เอฟ ซี
ถ้าวันที่สิบหกโค้งสุดท้ายเป็นตัวเดิม
ครับ
มีเท่าไหร่
เมียน
เมียนมันให้มันให้มันลาดขาบ
ครับผม ให้มันหลับขาบไปเลย
อืม
นะครับ
เมื่อถึงเวลาแล้ว
ครับ
ดวงมันเปิด อะไรก็เอาเราไว้ไม่อยู่
ครับ
อืมเมื่อมันถึงเวลาอะไรก็เอาเราไว้ไม่อยู่
ครับอาจารย์มั่นใจเอ้า
ยืนยันคำเดียว
ครับ
แล้วไม่พูดเล่น
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้พูดเล่นนะ
ค่ะ
ครับ
ยืนยันคำเดียว ที่มั่นใจที่สุด
ครับ
แปด เก้า เก้าแปดแล้วก็เน้น
ล่าง
ล่างเอาละ
เก้าแปด
เก้าเก้า
ได้ยินบ่พี่น้องได้ยินบ่
เน้นล่าง เมื่อกี้ได้ยินว่า
งวดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เขาจะไปล็อกเพื่ออะไร
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า สิ่งที่ล็อกก็คือ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ล็อก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ล็อก
เออ
ได้ยินบ่
อาจารย์ถึงจะบอกว่างวดรัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์ถึงมั่นใจไงว่า เก้าแปด
ครับ
ครับ
ข้างล่าง
ครับ
ถ้าเกิดใครที่จะเดินทางมาให้เดินทางมาวันที่สิบหกใครอยู่ไกลก็เดินทางมาก่อนก็ได้วันที่สิบห้าวันที่สิบหกนับแนวทางโค้งสุดท้ายพร้อมกันทั่วประเทศไทย
ครับ
ที่นี่ที่เดียว
ครับ
อืม
ครับ
บางคนเห็นทันบางคนเห็นไม่ทัน
อืม
เตรียมแค่ความศรัทธาใจมามาแลกกันแค่นั้น
ครับ
ค่ะ
อืม
เก้าแปดแปดเก้า
อืม
แต่มันไม่เสียหายหรอก
ครับ อย่ารอ อย่ารอ
เกิดมองไป เลขตัวเก่าอยู่
อืม
พอจะไปซื้อซื้อไม่ได้แล้วเขาปิดแม่นเหรอ
ครับ
ครับ
อืม
ปิดแล้วก็ซื้อบ่ได้อีก
อืม
สิเสียใจภายหลังอีก
แม่น
ยากเลย
อาจารย์ก็ซื้อให้ดูแล้วทำให้เห็นแล้ว
นะครับ ครับ
เราก็ไปซื้อเอา ซื้อเฮ็ดเอาตัว
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็เฮ็ดเอาตัว
ไม่ต้องรอบ่ายสามไม่ต้องรอ ยังก็โอ้ วันที่สิบหก สามโมงเช้ารอค่ะ อาจารย์บอกว่าอย่าเผารอ
นะคะดูสิก่อน
<laughs> ซื้อไว้ก่อน
ตอนนี้ไปซื้อไว้ก่อนเลยไป
อ่ะนี่เห็นบอกอาจารย์เขียนให้แล้ว
จะเขียนให้แล้วแคปไว้แล้วไปหาเลย
เผาไปซื้อไว้ก่อน
แคปไว้แล้วไปหาซื้อเลย
นี่คือตัวนี้ นี่
อืม ถ้า
อืม
เดินไป
ไม่ต้องรอนะ
เก้า
อืม
อาจารย์บอกว่าไม่ต้องรอโค้งสุดท้ายถ้าเกิดว่าโค้งสุดท้ายไม่มีเราจบเลยนะ
ครับ
อืม
เราไปซื้อเดี๋ยวเลขอั้นนะ
ครับ
ซื้อไม่ได้นะเดี๋ยวไม่มีลอตเตอรี่ขายนะ
ครับ
อยู่ในกระดาษนี่ต้องไปรีบซื้อไว้เลย
ครับ
ถ้าเกิดว่ามัน ไม่มีโค้งสุดท้าย
อืม
จบเลยนะ
ครับ
ครับ
อ่าต้องไปหาซื้อไว้ก่อน
ต้องไปหาซื้อไว้เลย
นี่ในกระดานนี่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 อาจารย์แซมซีให้แล้วนั่นเห็นบ่
นี่ นี่ในกระดานที่เขียนไว้เนี่ย
อืม
พี่น้อง
หาซื้อไว้เลย
ข่าวซื่อๆ
ต้องไปซื้อไว้
ครับ
ครับ
เด่นที่สุดนี่
อืมนี่คือเด่นที่สุดนี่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 อ่ะ
นี่คือตัวเด่น
เน้นล่างนะ
ให้เบิ่งก่อนตัวเด่น
โอแซม
อ๋อแซมนี่
อืม
นี่คือเด่นที่สุด
เด่นเน้นล่าง
เด่นที่สุดในโลกแล้วนี่ อ่ะเบิ่งเอ้านี่ พี่น้อง อืม แคปหน้าจอไว้
เห็นแล้วแคปหน้าจอไว้ไปหาเลย ไม่ต้องรอ
รีบหารีบหาหาก่อนใครได้เปรียบ
เขาว่า
แปดเก้าเก้าแปด
เดี๋ยว เขาถ้าอาจารย์แซมมั่นใจมากเกินไปเดี๋ยวเขาจะว่า มันแสดงง่ามดากอีกละ อาจารย์มันมีมีคนเดียวแหละ
<laughs> แมน เออที่มาที่มาคอมเมนต์อยู่
ที่อาจารย์เห็น ที่ชอบมาคอมเมนต์
ครับ
ก็คือไม่ชอบก็คือผ่านแค่นั้นเอง
เออ
ครับ
ไม่ต้องมาคอมเมนต์
ครับ
อ่า ไม่ชอบก็แค่ผ่านแค่นั้นจบ
ไม่ชอบก็แค่ผ่านเนาะชอบก็
เราอาจารย์ให้แนวทางไม่ได้ให้บังคับไปซื้อ
อืม
บอกแค่แนวทางซื้อชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับอาจารย์แม่นครับ
เมนบอลล่ะ อืมบางคนมา แล้วก็ติด
เอาเดี๋ยวขอสี่ไปก่อนหน่อยหนึ่งเนี่ยคือ เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าแปดแล้วก็ เก้าหกแล้วก็เจ็ดหก
อ่าเจ็ดหก อืม
อ่าตัวสำรองตัวสำรองก็มีนี่แหละเก้าเก้ากับเก้าเจ็ด
อ่าสำนี่ละ
เออ ซ้ำนี่มีซ้ำนี่เองเลย
อืมมันบ่ได้มีหลายตัว
ว่าได้มีหลายตัวก็คือแปดเก้าหกนั่นแหละแต่ว่าก็แยกออกมา
อืม
นะครับ เอฟ ซี
ซื้อได้ก็ซื้อ
สื่อเอา
อ่า
เอาเลย
เดี๋ยวสิว่าหาหามาบอกถ้างวดนี้รัฐบาลไทยอาจารย์ให้เข้านะ
ครับ
พวกเธอจะเสียใจมาก
อืม
อืม
อ่า
อืม
ว่าทำไมกูถึงไม่ตามอาจารย์วะอะไรแม่นบ้างล่ะ
อืมแม่นแหละครับทำไมนอนหลับทับสิทธิ์วะอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่า
สิทธิ์ครับ
อืม
ครับ
ซื้อเอาอยากได้ร้ายก็ซื้อร้ายอยากได้น้อยก็ซื้อน้อยแล้วแต่ที่ซื้อ
ครับ
อาจารย์ก็ไม่ได้บังคับดอกเนาะ
ครับ
โศกไฟมันมัน
ถือว่าอาจารย์ให้เป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมให้เป็นแนวทางนะครับ
เนี่ย เป็นแนวทาง
นี่นะเน้นย้ำว่าให้เป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซี นะครับคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ สมควรแล้วล่ะมั้งห้องประเทศเสียเวลาไล่สดมาด้วนเติบล่ะ
ก็ก็ขอฝาก
อ่ะ มาฝากอาจารย์
วันที่สิบหก
ครับ
อาจารย์เปิดรับลูกศิษย์ตั้งแต่วันที่สิบสี่เป็นต้นไปแต่แนวทางโค้งสุดท้ายจะปล่อยวันที่สิบหกใครที่เดินทางมารับแนวทางก็ให้มา
ครับ ครับ
พร้อมเพรียงกันวันที่สิบหกใครที่จะเดินทางมาก่อนก็ให้เดินทางมาก่อน
ครับ
แล้วก็อาจารย์จะปล่อยแนวทางให้โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวก็คือวันที่สิบหกมีนาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเหมือนเดิม
ครับ
ทั่วกัน
ทั่วกันทั่วประเทศนะครับคุณผู้ชม
ต้องแจ้งไว้ก่อนวันที่สิบหกเท่านั้น
สงสัยมองนี่เต็มอาญาอีกหลายอาจารย์เต็มตั้งแต่ดึกไงคนละนี่
เนี่ย
แต่ว่าทั้งพี่มีมองจอดรถอยู่เด้อเขาข้างหลังก็ได้ใครสิมากางเต็นท์นอนก็นอนได้นี่ฟังนี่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 โอ้ฟังผุนนะครับกางเต็นท์นอนได้โล่งนะครับห้องน้ำก็มีทั้งสองห้อง
อืม
นะครับมาเขาอาบได้นะครับ อ่ะนี่แหละอาจารย์เน้นให้แล้วเอา
เน้นให้แล้ว
ไม่แล้วเนาะ
โอเคแล้วไอ้นะอาจารย์
ใครที่ เม็ดเดียวเสียวทั้งประเทศวันที่สิบหกมีนาคมเจอกันที่บ้านอาจารย์แซม
วันที่ ฮะ เออ ครับ
เท่านั้น
ครับน่าละ